สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับ วันนี้พบกับผมทีฮะ และนี่ครับด้านหลังทีครับ นี่คือ New Yaris ATIV HEV Premium ปี 2025 นี้ฮะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวรอบคัน ต้องบอกว่า First Impression ในการเห็นครั้งแรกของผมเนี่ย เฮ้ย ATIV รอบนี้ทำมาพรีเมียมสมชื่อนะ ดูความพรีเมียมซะก่อน นี่กระจังหน้านะฮะ รูปแบบใหม่นะครับ ดูดีไซน์ของเส้นสายไฟนะครับ รวมไปถึงสีเนี่ย ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบสีเทาๆ หรือว่าสีเงินอยู่แล้ว ก็ต้องบอกว่ารถยนต์ที่บ้านเนาะจะเป็นขาวเป็นเงินซื้อเป็นสีประมาณนี้เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นจะเป็นคนที่ชื่นชอบสีประมาณนี้ ผมรู้สึกว่ามันให้ความเรียบหรูดีนะครับ ต้องบอกว่าใน Yaris ATIV เนี่ยยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันทำไมถึงเปิดเรื่องการประหยัดน้ำมันขึ้นมา เพราะตัวนี้นะครับเป็นระบบไฮบริดซึ่ง TOYOTA หลายคนรู้ดีแล้วว่าเขาเก่งไฮบริดมากๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็น 1.5 ลิตรเบนซินนะครับพ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 111 แรงม้านะครับในรถยนต์ที่ไซส์ประมาณแบบเป็น B segment เนาะเป็น compact SUV แบบประมาณแบบเล็กๆ ไซส์ประมาณนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เท่านี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราเร่งที่ดีนะครับและก็การประหยัดน้ำมัน เพราะนี่คือรถที่ใช้ในเมืองก็ได้นะครับออกนอกเมืองไปเที่ยวถ้าเป็นครอบครัวเล็กๆ มีคุณพ่อคุณแม่ มีลูกเดินทางด้วย ก็ต้องบอกว่าพอดีพอดีกำลังสวยเนาะภายนอกเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับภายนอกต้องบอกว่าตัวไฟกระจังหน้าไม่ใช่แค่สวย แต่นี่คือมีระบบความปลอดภัยหรือว่าระบบต่างๆ เข้ามาค่อนข้างครบถ้วนนะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะนะครับด้านหน้านะครับมี 2 จุดนะฮะ เอาดีไซน์ให้จบก่อนด้านนอกนะคุณผู้ชมครับ ล้อเนี่ยต้องบอกว่ามากับล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น two-tone มา ก็ยังมีความพรีเมียมนะ ถ้าใครจะมองว่าดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวก็พอได้ แต่ตัวสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตัว GR Sport ด้วยต้องบอกโหตัวนั้นสวยแน่นอนนะฮะไปไล่กันไปเรื่อยๆนะความพรีเมียมของรถคันนี้คือต้องบอกว่าขอบโครเมียมเขาเนี่ยจะเป็นออกสีดำๆเงาๆนะครับนี่สวยงามกระจกมองข้างนะมี blind spot มาแล้วนะฮะต้องบอกว่าครบถ้วนนะเรื่องของ Toyota Safety Sense เดี๋ยวเล่าให้ฟังในรถอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับด้านข้างนี่สวยงามเลยนะครับมาที่ด้านหลังครับต้องบอกว่าโอ้โหดีไซน์ไฟก็ยังโฉบเฉี่ยวมีความสวยงามนะครับในแบบของ ATIV อยู่นะฮะแล้วต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยไฟเขานะครับด้านหลังด้านหน้าจะเป็นไฟเบรกก็ดีนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวก็ดีเป็น LED รอบคันนะครับรวมถึงเขามีกล้องมองหลังรอบคันด้วยนี่นะฮะจะเป็นมองหลังก็ดีนะครับก็มีกล้องมีระบบกล้องมาให้หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะรวมไปถึงนี่เดี๋ยวจะให้ดูด้านในอ่ะด้านในนี่ครับเป็นไง ต้องบอกว่ากว้างเนาะ ดูสิ กว้างมากไม่ใช่กว้างธรรมดานะครับเดี๋ยวผมเอาตัวผมเข้าไปให้ดูคือเนี่ยมันเข้าไปได้ลึกแบบนี้เลยนะครับสุดเอื้อมมือเลยอ่ะเนี่ยสุดเอื้อมมือเลยฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ใครก็ตามที่อยากได้รถซีดานนะครับที่มีขนาดแบบกระทัดรัดนะครับใช้งานในเมืองดีๆนะฮะและมีที่ขนสัมภาระนะครับที่แยกสัดส่วนดีๆแบบนี้นะครับและก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้ทั้งในเมืองนอกเมืองนะฮะเอาไปช้อปปิ้งก็ได้นะครับครบถ้วนมากนะคันนี้นะและนี่คือต้องบอกว่าเป็นดีไซน์รอบคันนะครับของ New ATIV นะครับที่เราจะได้สัมผัสกันในตัวปี 2025 นี้ครับด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ เอาละและตอนนี้ครับผมอยู่ด้านในรถนะครับของ New Toyota Yaris ATIV นะครับ HEV Premium ปี 2025 แล้ว เข้ามาความรู้สึกแรกนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงดีไซน์ในตัวรถกันเนี่ยต้องบอกว่า เฮ้ยกว้างกว่าที่คิดคือต้องบอกว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบรถที่มีภายในที่กว้างขวางรวมไปถึงความนั่งสบายเนาะและยิ่งเราเป็นคนขับเองอะฮะเบาะคนขับเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุดในการตัดสินใจเลือกรถเลยนะเพราะว่าเราต้องใช้รถทุกวันนะครับจะเดินทางไปเที่ยวก็ดีหรือว่าทำงานก็ดีการนั่งในรถที่รู้สึกว่ากว้างขวางสบายมันทำให้เราไม่อึดอัดซึ่งนี่ต้องบอกว่านี่เป็นรถ B segment ที่ทำภายในได้กว้างขวางรุ่นหนึ่งในตลาดเลยนะฮะเนี่ยดูจากต้องบอกว่า headroom ผมสูงประมาณ172 173 headroom ก็ยังเหลือนะครับนั่งตัวตรงๆเนี่ยยังเหลือไม่อึดอัดเนี่ยเหลือประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับรวมไปถึงเนี่ย legroom เองก็ดีก็มีความกว้างขวางดีอันนี้คือเอาเรื่องของ comfort กันนะความสะดวกสบายก่อน เบาะนั่ง เบาะเนี่ยจะออกแนวนุ่มๆนะครับแต่ก็ยังคงความกระชับนะครับสีภายในนะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับเทาดำนี่คือเป็นสีหลักหรือเป็นธีมหลักของรถรุ่นนี้นะครับใน HEV Premium นะถ้าตัว GR Sport เนี่ยภายในจะเป็นสีดำนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction อยู่แล้วนะครับระบบภายในต้องบอกว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนรวมถึงดีไซน์ตกแต่งนะครับเป็น piano black สีดำๆเนาะดำเงานะครับมีความสวยงามนะฮะ แล้วก็จอนะครับจอค่อนข้างใหญ่ <laughs> ใหญ่เลยต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้จอกลางนะครับต้องเป็นจอขนาดใหญ่กันหมดละเพราะว่ามันเอามาใช้หลายอย่างอ่ะต้องบอกว่าระบบควบคุมรถต่างๆนานานะครับเราจะฟังเพลงนะครับหรือว่าดู Apple CarPlay Android Auto ผ่านจอมันต้องใหญ่ไว้ก่อนดูแมพอย่างเงี้ยเดินทางบางทีเราเหลือบมามองนิดเดียวมันจะได้เห็นเลยเนาะ แล้วก็วัสดุนะ ก็ด้วยความเป็น ATIV นะครับต้องเป็นออกเป็นรุ่นที่เป็นอยู่ใน B segment ทั้งเป็นรุ่นที่แบบจะเรียกว่ารุ่นประหยัดรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถคันแรกวัสดุเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับโอเคนะฮะ นะมีความแบบว่า ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้แบบ luxury มาก แต่ก็ให้วัสดุมาค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีนะครับตามแบบฉบับ TOYOTA อยู่แล้วนะคราวนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ TOYOTA Safety Sense รวมไปถึงระบบต่างๆในรถกันบ้างนะฮะก็ต้องบอกว่า Safety Sense ในรอบนี้เนี่ยให้มาโอ้โห เอาด้วยไฮไลท์เลยนะ Adaptive Cruise Control และเป็นแบบ All Speed หมายความว่าใน ATIV นะครับ Adaptive Cruise Control นี่เป็นจุดเด่นเลยนะคือในตลาดและก็ในต้องบอกว่าใน segment ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Cruise Control เนาะยังไม่เป็น Adaptive แต่นั้นเป็น Adaptive แล้วและเป็น All Speed ด้วย ผมว่านี่คือจุดเด่นจุดขายเลยสำหรับ Safety Sense ในรอบนี้นะครับรวมไปถึง Blind Spot นะครับมีการเตือนนะครับ Lane Keeping Control ก็คือออกนอกเลนนะฮะดึงกลับช่วยเหลือนะครับมีการเตือนนะฮะก่อนกันชนนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับถอยจอดทั้งหมดเนี่ย2จุดด้านหน้า 4 จุดด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่า Safety Sense ก็ให้มาค่อนข้างครบระบบเรื่องของการเบรกนะฮะควบคุมการเบรก ABS EBD อะไรก็มีมาครบหมดอะพูดอย่างนี้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับรวมไปถึงเนี่ยต้องบอกว่าภายในอย่างที่บอก คือผมรู้สึกว่ามันกว้างกว้างเลยแหละนี่คือถอยแบบถ้าสมมุติว่าเราเดินหน้าขยับเนี่ยข้างหลังก็คือพื้นที่นั่งก็ค่อนข้างเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ระบบความช่วยเหลือปลอดภัยค่อนข้างครบถ้วนคราวนี้เนี่ยให้ดูจอให้ดูจอ เดี๋ยวพูดถึงเรือนไมล์หน่อยนะ คือเรือนไมล์รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าในรถยุคนี้เนาะไม่มีแล้วนะเข็มอนาล็อกนะครับเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะฮะแล้วก็จอค่อนข้างสวยงามเลยนะครับก็ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะมีเรื่องของวัดรอบต่างๆเนาะก็จะมีพวกโหมด Eco ให้ดูด้วย Power นะรวมไปถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็นตัวมอเตอร์นะครับที่ใช้ระบบไฮบริดด้วยนะครับอยากเล่าไฮบริดนิดนึงอ่ะคือไฮบริด TOYOTA เนี่ยต้องบอกว่าเขาใช้ระบบเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ควบคู่กันนะครับฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้แบบนี้แล้วมันจะประหยัดน้ำมันไหมมันประหยัดน้ำมันได้ด้วยจริงๆฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน ขณะที่เราขับรถความเร็วต่ำเคลื่อนที่ต่ำๆแล้วกันมันจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ 100% เลยรถจะเงียบมากไม่มีเสียงเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ดับอยู่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการประหยัดน้ำมันเมื่อเราเร่งความเร็วนะครับจะเป็นการทำความเร็วก็ดีหรือว่าจะทำความเร็วสูงก็จะมีเรื่องของระบบเครื่องยนต์ที่เข้ามาทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะทำให้รถเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีมีกำลังที่ดีแล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันก็ยังมีเพราะใช้ควบคู่กันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับรวมไปถึงมันมีการ regenerative ด้วยก็คือการเอาพลังงานเนี่ยกลับมาพลังงานจลน์กลับมาเช่นขณะเบรกนะครับหรือขณะที่เรายกคันเร่งนะครับก็จะมี regen กลับมาที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับก็เป็นการชาร์จไฟกลับเข้าไปนะครับในตัวของไฮบริดเนี่ยจะไม่มีการเสียบปลั๊กนะเหมือนกับรถ EV หรือรถไฟฟ้าแต่ระบบแบตเตอรี่เขาจะทำการชาร์จตัวเองหรือ regen อัตโนมัติเลยนะครับซึ่งนี่คือระบบข้อดีของไฮบริดและเขาเคลมต้องบอกว่าอันนี้คืออีกหนึ่งจุดเด่นเคลมการประหยัดน้ำมันนะอยู่ที่ 6.4 กิโลเมตรต่อลิตร ต้องบอกว่าประหยัดมาก และใช้คำว่า TOYOTA เคลมว่านะ ประหยัดที่สุดในกลุ่ม B segment ที่เป็นไฮบริดในตลาดใช้คำนี้เลยนะครับ ฉะนั้นว่าประหยัดจริงไหมหรือไม่จริงต้องไปลองขับ แต่วันนี้ให้ดูภายใน ให้ดูระบบ ให้ดูการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ที่เป็น New ATIV ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นนะฮะ แล้วก็ได้ first impression พร้อมไปกับที และคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกหรือว่าทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมีแรงจูงใจที่จะไปทดลองขับที่ศูนย์ TOYOTA ใกล้บ้านครับ และตอนนี้ครับที่อยู่กับ GR Sport นะฮะ นี่ Yaris ATIV นะครับ 1.5 HEV GR Sport ใหม่ ใหม่แบบใหม่นะฮะ และนี่คือตัวแต่งตัวท็อปต้องพูดอย่างนี้เป็นท็อปสายสปอร์ตนะฮะ สายดุเลยนะครับ คันนี้เนี่ยจุดเด่นหรือจุดหลักที่แตกต่างกับ HEV Premium เนี่ยคือเรื่องของ exterior design ต่างๆ แล้วก็ที่พูดถึง performance ที่แตกต่างกันทำไมถึงพูดถึง performance ด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะ ไล่จากภายนอกก่อน ต้องบอกว่า exterior design ของเขานะครับเขามีกระจังหน้านะครับดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ GR นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ GRS นะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับ สเกิร์ตด้านข้าง ด้านหลัง รวมถึงมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ และเรื่องของสีสันนะฮะตัวรถที่แตกต่างกันนะครับ อย่างนี้เนาะสีขาวนะฮะเราจะเห็นนะครับความสปอร์ตคือหลังคาดำนะครับ หูนะฮะกระจกมองข้างสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟ LED รอบคัน นี่คือ exterior design ที่แตกต่างนะครับ และต้องบอกว่าทำไมที่ถึงเกริ่นถึง performance เพราะชุดแต่งชุดนี้ของ GRS ที่ใส่เข้าไปนะครับใน Yaris ATIV HEV GR Sport ตัวนี้นะครับ สามารถนะครับสร้างแรงกดนะครับทำให้รถเนี่ยอยู่ติดพื้นถนนได้มากขึ้นถึง 30%ในขณะที่เราขับความเร็วสูงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นี่คือต้องบอกว่าเขาเคลมไว้เลยว่าไม่ใช่แค่สวย แต่คุณใส่แล้วหรือคุณซื้อตัวนี้แล้วชุดแต่งรอบคันนี้สร้าง performance ได้จริงๆนะครับทำให้รถนิ่งขึ้นนะครับเกาะถนนมากขึ้นนะฮะและไม่ใช่แค่ชุดแต่งเท่านั้นที่ทำให้ตัวนี้แตกต่าง แต่เรื่องของระบบช่วงล่างไปเราไปดูไหมระบบช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่านะครับแตกต่างตั้งแต่ล้อล้อแม็กนะครับลายแตกต่างกันไม่เหมือน HEV Premium นะครับลายจะมีความสปอร์ตกว่าและขนาดที่ใหญ่กว่า ตัวนี้ขนาด 17 นิ้วนะครับขนาดยางก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะและระบบช่วงล่างนะครับถึงแม้จะเป็น MacPherson Strut นะครับที่ด้านหน้านะครับและ Torsion Beam ที่ด้านหลังนะครับแต่มีการจูนสปริงนะครับ โช้คอัพนะครับรวมถึงเนี่ยต้องบอกว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังจูนมาใหม่หมดนะครับเพื่อความสปอร์ตความหนึบความแน่นเกาะถนนนะฮะเพราะว่าค่าสปริงนะฮะก็แข็งขึ้นนะครับตัวของโช้คนะฮะก็มีการเพิ่มแกนกลางนะครับที่ใหญ่ขึ้นประมาณ 10% ก็ต้องบอกว่าทำให้รถเนี่ยมีความแข็งแรงเกาะถนนนะฮะแล้วก็สามารถขับอย่างสปอร์ตอ่ะก็มัน GR Sport อ่ะมันจะขับแบบ comfort ได้ไงต้องขับแบบสปอร์ตใช่ไหมและนี่คือความแตกต่างของ performance ที่ต้องบอกว่า Toyota Yaris ATIV HEV GR Sport ปี 2025 นะครับบอกไว้เลยว่าเขาไม่ใช่แค่สวยแต่เขาได้ performance ด้วยและนี่คือภายนอกปะเดินไปดูเรื่อยๆนะครับสเกิร์ตข้างเห็นไหมจะแตกต่างนะจาก HEV Premium เลยนะเห็นไหมล้อที่บอกนะครับรวมไปถึงด้านหลังไฮไลท์เหมือนกันด้านหลังคือนี่สเกิร์ตหลัง สีดำตัดเลยคือถ้าเราซื้อสีขาวคุณผู้ชมสีดำมันจะชัดเจนมากเวลามันตัดกับสีขาวถูกไหมฮะนี่สปอยเลอร์หลังเป็นไงสีดำ สวยและมันไม่ใช่สปอยเลอร์ใหญ่ๆอ่ะมันเป็นแบบเล็กๆดูเนียนๆไปกับตัวรถแต่ให้ความโดดเด่นเพราะสีที่มันตัดกันแบบนี้นะฮะรวมไปถึงเนี่ยยังมีหมดนะพวกระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังด้านหลัง4จุดมีมาครบหมดที่แตกต่างคือเรื่องของชุดตกแต่งที่เป็น GR Sport นะครับเนี่ยสเกิร์ตหลังสวยมากเลยอ่ะ นี่ เป็นไงเหมือนอยู่ในสนามแข่งมอเตอร์สปอร์ตยังไงอย่างนั้น และนี่คือดีไซน์ภายนอกนะครับที่ให้ความดุดันความสปอร์ตแตกต่างจาก HEV Premium เลยนะครับกับตัว GR Sport เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างว่าภายในจะมีความแตกต่างกันยังไงไปลุย เข้ามาแล้วโอ้โห อย่างแรกเลยนะครับใน GR Sport ตัวนี้นะฮะพวงมาลัยครับผมมีโลโก้ GR นะครับติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำให้เมื่อเราเข้ามาในรถแล้วเนี่ยต้องบอกว่า feel มันเปลี่ยน feel มันเปลี่ยน เมื่อกี้ผมอยู่บน Yaris ATIV ตัว HEV Premium เนาะมันเข้ามาแล้วมันจะมีความ comfort นะครับรู้สึกสบายๆนะครับแต่พอเข้ามาในตัวที่เป็น GR Sport แล้วเนี่ยเฮ้ยมัน aggressive มันดูดุดันน่ะนะครับและสีภายในแตกต่างชัดเจนนะตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะครับดำแบบดำล้วนเลย คือเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราแบบกำลังจะอยู่ในสนามแข่งเอ้ย ยังไงอย่างนั้นคือมันมีความสปอร์ตมันมีความดุดันต้องพูดอย่างนี้ใครที่ชอบรถที่มีดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยววัยรุ่นสปอร์ตดุดันผมว่า GR Sport อาจจะตอบโจทย์เพราะว่ามันดูแล้วมันเข้มอ่ะข้างในดูมีโลโก้ GR ที่เบาะด้วยนะครับตัวเบาะเนี่ยความรู้สึกที่นั่งยังสบายเหมือนกันผมคิดว่าวัสดุเบาะเนี่ยไม่แตกต่างหรอกเพียงแต่ว่าเรื่องของสี นะครับมันแตกต่างกันคือเป็นสีดำเท่านั้นแหละนะฮะรวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆ TOYOTA Safety Sense เขาก็ให้มาครบหมดเหมือนกันนะครับ Adaptive Cruise Control แบบ All Speed อย่างที่บอกไปนี่คือจุดเด่นอยู่แล้วนะฮะหรือเรียกว่าระบบเตือนนะครับขณะถอยจอดต่างๆ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุด ด้านหน้า 2 จุด กล้องมองรอบคันพร้อมกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ Blind Spot Warning ก็มีมาครบนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ย TOYOTA Safety Sense จัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงพวก เบรกมือไฟฟ้านะครับ Park Brake หรือ Brake Hold ก็มีมาครบหมดนะฮะ เครื่องยนต์ในตัว GR Sport หรือว่าจะเป็น HEV Premium ไม่แตกต่างเป็นระบบไฮบริดนะครับที่มีเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ทำกำลังสูงสุด 111 แรงม้าเหมือนกัน แต่จุดเด่นในตัว GR Sport อย่างที่เราคุยกันคือระบบช่วงล่างนะครับ MacPherson Strut นะครับหรือ Torsion Beam ด้านหลังเซ็ตมาใหม่หมดนะครับสปริงนะครับโช้คอัพหนืดขึ้น แน่นขึ้น แข็งขึ้น ยังคงความสบายไหม จะเหมือน HEV Premium ไหมตอบไม่ได้ แต่บอกได้แค่ว่ามันหนึบขึ้นแน่นอนด้วยค่าความแข็งของสปริง และโช้คอัพที่เพิ่มนะครับตัวขนาดของแกนกลางมา คือมันแตกต่างกันแน่นอน แต่จะขับแล้วเป็นยังไงตอบไม่ได้ ต้องรอไปขับจริงนะฮะ และนี่คือความแตกต่างของ HEV Premium กับ GR Sport เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู คือต้องบอกว่ามันแตกต่างด้วยการตกแต่งที่ความสวยงามนะครับและ performance ที่แตกต่างกัน ก็เป็นว่าใครที่อยากได้ Yaris ATIV ไว้ใช้งานนะครับ ถ้าเป็นสายแบบพ่อบ้านแม่บ้าน เอาความชิลๆชอบความ comfort luxury อาจจะเลือกตัว HEV Premium ก็ได้ แต่ถ้าใครที่แบบวัยรุ่น หรือว่าต่อให้วัยเราไม่รุ่น แต่ใจเรามันรุ่นมาก <laughs> ใจเรามันรุ่นมาก อาจจะมา GR Sport เลยก็ได้นะครับ และนี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดของทั้ง 2 รุ่นนี้ ขับจริงจะเป็นยังไงต้องรอไปรีวิวตอนขับ แต่นี่คือ preview และรีวิวรอบคันภายในภายนอกที่เป็น first impression ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน และนี่คือ Yaris ATIV นะครับ ทั้งตัว HEV Premium และ GR Sport ในตัวใหม่ปี 2025 นี้ คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างกับการที่ได้เห็น 2 รุ่นนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ วันนี้ต้องบอกว่าเต็มอิ่มจริงๆครับกับ Yaris ATIV ตัวใหม่ที่ได้มาสัมผัสนะครับ ภายนอกภายในทั้ง HEV Premium และ GR Sport นะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามตัวจริงนะครับเร็วๆนี้น่าจะได้ไปชมกันนะครับที่ศูนย์ TOYOTA ก็ดีน่าจะมีให้ทดลองขับอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมทีนะครับจาก Motor Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ